มาเรียนรู้ เรื่อง สถานที่สำคัญในชุมชน
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาล ด้านขวาหมู่บ้านมีตลาด ถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อ ถัดไปเป็นธนาคาร ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ถัดไปเป็นสถานีตำรวจ ช่วยตรวจจับคนร้าย ให้ทุกคนได้ปลอดภัย
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณครูทัศน์คุณครูมิว
คุณครูมิว
และคุณครูนุกในช่อง
และคุณครูนุกค่ะ
ครู
ครูทัช
ทัศน์ Channel อีกแล้วค่ะ
channel อีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันสามคนอีกแล้วค่ะเด็กๆแล้ววันนี้เราจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูทัช
สำหรับวันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเด็กๆเลยค่ะคุณครูมิวคุณครูนุกคะเพราะว่าคุณครูทัศน์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนของเรานั่นเอง อ่าชุมชนของเรานี่ จะประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญต่างๆมากมายนะคะถึงรวมกันเป็นหนึ่งชุมชนนะคะอ่า สถานที่นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะอันดับแรกเลยในแต่ละชุมชนก็จะมี อาคารบ้านเรือนค่ะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นบ้านของเด็กๆเองบ้านของเพื่อนบ้านนะคะเราจะอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นชุมชนนะคะนอกจาก หมู่บ้านหรือว่าบ้านเรือนแล้วมีอะไรอีกคะคุณครูมิว
อ่านอกจากหมู่บ้านแล้วก็จะมีอ่าชุมชนที่เป็นโรงเรียนค่ะ
สถานที่ที่สำคัญที่อยู่ในชุมชนก็จะมีโรงเรียนมีอะไรอีกคะคุณครูนุ๊ก
ทางพุทธศาสนาก็คือวัดนั่นเอง
อ่า ค่ะไปได้เลยค่ะมีหมู่บ้านอ่ามีครอบครัวมีบ้านเรือนมีโรงเรียนมีวัดนี่หลักๆเลยสามารถรวมกันเป็นหนึ่งชุมชนได้นะคะถ้าชุมชนใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมี สถานีอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกนะที่ที่จับผู้ร้ายน่ะ
อ๋อ สถานีตำรวจค่ะ
อ่า มีสถานีตำรวจด้วยนะคะแล้วเวลาเราไปจับจ่ายซื้อของนะคะคุณครูมิ้วไปที่ไหน
อ่าเรา เราก็จะมีตลาดนะคะหรือไม่ก็เป็นอ่ามินิมาร์ทหรือ ห้างสรรพสินค้านะคะ
ใช่เลยค่ะเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะประกอบรวมกันเป็นชุมชนนะคะคุณครูทัศน์ขอยกตัวอย่างชุมชนโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารนะคะของเรา ออยู่ชุมชนอภิสิทธิ์ค่ะเด็กๆตั้งอยู่ชุมชนอภิสิทธิ์นะคะสถานที่ ใกล้ๆกับโรงเรียนของเราก็จะมีมีชุมชนอภิสิทธิ์แล้วก็มีวัดอภิสิทธิ์ค่ะที่อยู่ใกล้ๆนอกจากนั้นก็ยังจะมี วิทยาลัย อาชีวศึกษามหาสารคามนะคะที่อยู่ใกล้กันนะคะ สถานที่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ กุดนางใยค่ะอันนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับชุมชนพิสิทธิ์ของเราจะอยู่ใกล้ๆกับคลองกุดนางใยนะคะแล้วก็ใกล้ๆกันกับ คลองสมทวินนั่นเองค่ะเป็นสถานที่สำคัญของ เมืองมหาสารคาม เหมือนกันนะคะสำหรับคลองสมทวินอันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆของลักษณะชุมชนนะคะแล้วอย่างคุณครูมิ้วล่ะคะอยู่ชุมชนที่คุณครูมิ้วอยู่นี่อยู่ใกล้กับอะไรคะ
อ่าของคุณครูมิวนะคะอ่าจะมีอยู่ใกล้ริมคลองสมทวีเหมือนกันค่ะแล้วก็จะอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านั่นก็คือ Lotus Express ค่ะ
น่าแล้วคุณครูนุกล่ะคะอยู่ใกล้กับอะไรบ้างชุมชนที่คุณครูนุกอาศัยอยู่
ส่วนของครูนุกนะคะ อยู่ใกล้กับวัดศรีสวัสดิ์แล้วก็อยู่ใกล้กับห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ค่ะ
อ่าคุณครูทัศน์พักอาศัยอยู่ในชุมชนตักศิลานะคะก็สถานที่ใกล้เคียงกับคุณครูทัศน์อยู่ก็จะมีเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะด้านหลังก็จะอยู่ใกล้กับแมคโคร นะคะที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันตรงนั้นนะคะแล้วเด็กๆล่ะคะชุมชนของเด็กๆเด็กๆมีบ้านเรือนอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญในชุมชน มีอะไรบ้างอย่าลืมอัดคลิปบอกเล่ามาฝากคุณครูทั้งสามด้วยนะคะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆอาศัยอยู่ชุมชนไหน อยู่ใกล้กับอะไรนะคะแล้วก่อนจบคลิปก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้เป็นไงคะคุณครู
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะเด็กๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายด้วยนะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กหลังจากที่ได้เรียนรู้สถานที่สำคัญในชุมชนไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
House, house.
บ้าน บ้าน
School. School.
โรงเรียน โรงเรียน
Temple. Temple.
วัด วัด
Hospital. Hospital.
โรงพยาบาล โรงพยาบาล
Police station. Police station.
สถานีตำรวจ สถานีตำรวจ
Market. Market.
ตลาด ตลาด
เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย